ช่วงผู้บริหารสนทนา
และช่วงผู้บริหารสนทนาของเราในวันนี้นะคะในในเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนที่ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลงานบุญกับเทศกาลวิสาขบูชานะคะก็จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งดีๆที่เราน่าจะมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวกับธรรมะให้ได้เข้าใจได้มากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะในวันนี้จึงได้มีโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะว่า
ครับ
คุณค่าของพระไตรปิฎกนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจได้ง่ายๆอย่างไรหรือว่าสามารถที่จะนำองค์ความรู้หรือธรรมะจากพระไตรปิฎกนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะโดยในวันนี้จะได้มีโอกาสสนทนากับท่านอาจารย์ปัญญาใช้บางยางผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎกธรรมสถาบันบริธรรมด้วยนะคะ ก็รายละเอียดเป็นอย่างไรมาติดตามพูดคุยกับท่านอาจารย์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ปัญญาคะ
อ่าสวัสดีครับเอ่อท่านอะไร
ค่ะ
อาจารย์ชุติมากับ
ค่ะ
อาจารย์
คุณกิติกรค่ะ
กิติกรนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดี
อืมจริงๆแล้วเอ่อตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าเรื่องของธรรมะเราก็จะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระศาสนาต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะในเดือนนี้ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าพอพูดถึงคำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีเราก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเราเป็น
อืม เข้าถึงยากนะ
เด็กนักเรียนที่เออเห็น
เห็นหนังสือหนาๆแล้วก็
ครับ
เอ่อพระไตรปิฎกเป็น
จะเข้าใจได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็เอ่อภาษาในนั้นก็จะเป็นบาลีสันสกฤตที่ บางทีเหมือนกับเราสวดมนต์เราก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเท่าไหร่แต่เราสวดด้วยความที่เอ่อเราก็ได้ฝึกปฏิบัติกันมาแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้
ครับ
ครับ
ก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่อยากจะขอเรียนถามท่านเรื่องของเอ่อพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะพูดถึงคุณค่าความสำคัญของพระไตรปิฎกที่จะมีต่อการเรียนรู้ธรรมะของประชาชนด้วยอะค่ะ
อ๋อครับ ก็ เอ่อจริงๆพวกเราชาวพุทธที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาทเราเนี่ยนะฮะในหลายประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆพวกเราทั้งหลายก็ก็เรียนพระพุทธศาสนากันอยู่ในชีวิตประจำวันในภาษาต่างๆโดยเฉพาะภาษาไทย
ค่ะ
หรือคำพูดคำจาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
เอ่อเราเรียนเอ่อพระไตรปิฎกโดยอ้อมกันอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
โดยโดยอ้อมกันอยู่แล้วโดยเราไม่รู้ตัวอย่างเช่นศัพท์บาลีต่างๆนะครับ
ค่ะ
มันก็อยู่ในในสังคมไทยแล้วก็ใช้ในภาษาไทยมา นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางการแพทย์ วิสัญญีแพทย์ สูตินรีเวชอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าชื่อถนนชื่อเมืองต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เเราก็เรียนรู้อย่างเช่นชื่อวัดชื่อถนนเรา
ค่ะ
มันก็เป็นบาลีอยู่เยอะนะครับ
เป็นคำบาลีสันสกฤตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นบาลีครับ
อ๋อเหรอคะ
คือคือสันสกฤตก็สันสกฤตบาลีก็บาลีแยกกันอยู่นะครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อย่างอย่างสมมุติว่า ถ้าถ้าเราจะทำความเข้าใจอ่ะตรงนี้นิดนึงก็คือว่า คำว่าพระศาสดาเนี่ยนะครับ คำว่าพระศาสดานี่เป็นเป็นสันสกฤต
ค่ะ
แต่ภาษาบาลีก็คือสัทธา
อืม
ในบทว่าสัทธาเทวมนุสสานังนะครับสัทธาหรือสัทธะตัวนั้นอะ
อืม
จริงๆเราก็ควรจะเรียกพระพุทธเจ้าเราว่าพระสัทธา
อื
อ๋อครับผม
ม
นะฮะแต่เราแปลออกมาเป็นพระศาสดาเราไปยืมสันสกฤตมาใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆเถรวาทเราก็คือพุทธศาสนาเถรวาทเราใช้บาลีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาแปลเราก็เราก็ต้องหยิบยืม สันสกฤตมาใช้ในในการแปล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำไมเป็นศัพท์ที่นิยมกันอยู่นะครับ
ค่ะ แล้ว
เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอทำความเข้าใจ คำว่าพระพระไตรปิฎกเนี่ยก็เป็นเสมือนกับหนังสือเรียนของนักเรียนหรือว่าเป็นหนังสือเรียนของเอ่อพระสงฆ์ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวธรรมะหรือสืบทอดธรรมะมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่าไตรนี่แปลว่าสามแสดงว่าเอ่อพระไตรปิฎกก็จะต้องมีคุณค่าหรือมีความสำคัญอะไรที่เป็นองค์สามหรืออะไรอย่างไรคะ
เออ ครับผมที่อันนี้เมื่อกี้พูดค้างไว้นิดหนึ่งขอย้อนไปนิดหนึ่งก็คือว่าที่บอกเราเรียนโดยอ้อมกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ในในสังคมในเมืองไทยตอนนี้คณะสงฆ์ก็จัดการศึกษาให้เราจะเห็นว่าเราเรียนพระไตรปิฎกโดยอ้อมกันอยู่ ก็คืออย่างนิยมเรียนอภิธรรมเก้าปริเฉท อภิธรรมเก้าปริเฉทนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของอภิธรรมปิฎก
ค่ะ
อย่างพระมหาปริญญาเรียนบาลี ตั้งแต่ประโยคหนึ่งถึงเก้าก็เรียนบาลีซึ่งเรียนเอาเอาส่วนส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกมาเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรียนบาลีไวยากรณ์ให้เข้าใจแล้วก็เรียนงานแปลในอรรถกถาแล้วผ่านก็ไปสู่ตัวพระไตรปิฎก ก็ไปคือไปแปลพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเราเรียนโดยอ้อมไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรนักธรรมหรือธรรมศึกษาก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราเราเรียนส่วนต่างๆของพระไตรปิฎกกันอยู่นะครับ
อืม แบ่งแบ่งเป็นยังไงคะ
ทีนี้เมื่อ
ค่ะ
ก็ก็อย่างสมมุติว่าเอ่อสายบาลีใช่ไหมฮะสายบาลีพระมหาปริญญาทั้งหลายท่านก็เรียนบาลีไวยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียนเอ่อคัมภีร์บาลีแล้วก็แปลอย่างเช่นแปลอรรถกถาธรรมบท แปลอรรถกถาของมงคลสูตร แปลอรรถกถาของพระวินัยแปลคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็คือเรียนหลักภาษาพวกนี้แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกนี้ทำความเข้าใจระหว่างเรียนแล้วก็ไปอ่านวินัยปิฎกบ้าง อ่านวิสุทธิมรรคบ้างอ่านตัวคาถาธรรมบทบ้างคือพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้าเนี่ยครับ
อืม
ก็คือเราไม่มีการจัดการศึกษาที่เรียนแบบเบ็ดเสร็จโดยตัวพระไตรปิฎกตรงๆอะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนชาวบ้านทั่วไปเราก็เรียนพระไตรปิฎกโดยอ้อมผ่านพระธรรมเทศนาพระที่ขึ้นธรรมาสน์ตั้งเป็นกระทู้ขึ้นมาบาลีอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็อธิบายไปแล้วก็เรียนอ้อมกันอยู่ ทีนี้พระไตรปิฎกเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าคุณค่าและความสำคัญเป็นยังไงแล้วก็ต้องยอมรับว่าพระไตรปิฎกและคัมภีร์ช่วยพระไตรปิฎกเนี่ยคืออรรถกถาเนี่ย เป็นตัวทำให้มีพระพุทธศาสนามาถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรากฐานเป็นรากฐานการบรรพชาอุปสมบท
ครับ
นะฮะการการอะไรอ่ะการสมมุติสีมาการสมมุติโลงอุโบสถเนี้ยฮะ
ค่ะ
ก็คือมีตัวพระไตรปิฎกมีตัวอรรถกถาช่วยมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะว่าพระไตรปิฎกและคัมภีร์รองลงมายังคงอยู่ เพราะฉะนั้นการทำพระวินัยกรรมต่างๆหรือการเรียนกรรมฐานหรือการเรียนพระสูตรหรืออภิธรรมต่างๆเนี่ยก็เลยยังคงมีอยู่มาถึงยุคเรานะครับนี่คือความสำคัญของพระไตรปิฎกและคัมภีร์ช่วยอธิบายพระไตรปิฎกครับ
อืมและเห็นเขาบอกว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยจะเหมือนแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันมีทั้งพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกแล้วก็ในพระวินัยกับพระสุตตันตปิฎกเนี่ยแบบมีมีคำแปลเป็นภาษาไทยที่จะเรียนรู้ได้ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าพระอภิธรรมนี่จะจะมีที่เป็นคำแปลที่ให้เราประชาชนเข้าใจได้ง่ายๆด้วยไหมคะ
เอ่อคือในฝ่ายอภิธรรมที่เราฟังพระสวดอภิธรรมมัทสังคหะตามพระรามหลวงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือวัดในกรุงเนี่ยหรือว่าอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในต่างจังหวัดก็ตามในกรุงก็ตามเนี่ยนะฮะ เอ่อมันมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาที่เป็นระบบนะครับถึงจะเข้าถึงตัวอภิธรรมปิฎกได้เราจะเห็นว่า
อืม ค่ะ
เอ่อพระไตรปิฎกเนี่ยคือพระธรรมวินัยเกิดจากการสังคายนาร้อยกองครั้งที่หนึ่งแล้วก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาจดบันทึก ในประมาณพศสี่ร้อยที่ลังกานะครับจานลงใบลานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะกลัวจำไม่ได้แล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่าอภิธรรมมัทสังคหะที่เรียนกันอยู่แพร่หลายในปัจจุบันในขณะนี้ มันมันถูกแต่งขึ้นมาปีไหนล่ะก็ประมาณพันพันสามร้อยพศ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยนั่นก็หมายความว่าจากพศหนึ่งมาถึงหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
นะฮะแล้วจากพศสี่ร้อยกว่ามาถึงหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยการเข้าถึงคัมภีร์หรือคำสอนในส่วนของอภิธรรมปิฎกเนี่ยมันเข้าถึงไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเข้าถึงยากใช่ไหมพระอนุรุทธาจารย์ในลังกาหรือจับประเด็นไว้ให้โดยแต่งคัมภีร์อภิธรรมมัทสังคหะขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วพอผ่านไปสัก ระยะหนึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ท่านแต่งก็เข้าใจไม่ง่ายขึ้นมาอีกก็เลยเกิดการแต่งอภิธรรมฎีกาขึ้นมา เพื่ออธิบายเล่มของพระอนุทาจารย์ก่อนแล้วก็กระโจนกลับไปสู่อรรถกถาอภิธรรมปิฎกแล้วก็เข้าอภิธรรมปิฎกอีกทอดหนึ่ง
อ่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นลำดับการไต่แบบบันไดขึ้นไปสู่อภิธรรมปิฎก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันมันจึงเป็นไปไม่ได้อะฮะเราก็เห็นในประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการศึกษาอภิธรรมก็ตามวินัยก็ตามสุตตันตปิฎกก็ตามเนี่ยมันคือการ เอ่อการเรียนให้มันชัดในเรื่องนั้นๆไปนะครับ
อ๋อ
อย่างอย่างเช่นเรื่องทานก็ทำให้ชัดว่าทานในในวินัยปิฎกต้องว่ายังไง
ค่ะ
การให้เนี่ย
ค่ะ
ในในพระสุตตันตปิฎกว่ายังไง
อืม
ในอภิธรรมปิฎกว่ายังไงเราก็เรียนเรื่องทานเรื่องเดียวทำให้มันชัดไป
ค่ะ อืมอืม
อย่างเช่นในวินัยปิฎกพูดถึงว่าทานคือการให้ปัจจัยสี่กับภิกษุสงฆ์ คือให้ปัจจัยสี่นะฮะแต่ทานในสุตตันตปิฎกบอกให้วัตถุสิบ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือข้าวน้ำยานประทีปของหอมผ้าเนี่ยฮะ
ค่ะ
ส่วนในอภิธรรมปิฎกก็อธิบายเป็นสภาวะหน่อยหนึ่งเป็นสภาวะธรรมก็คือว่าการให้ทานก็คือการให้อารมณ์หก
อืม
ก็คือให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องทานเรื่องเดียวเราจะเห็นได้ว่า มันต้องใช้ทั้งสามปิฎกมาแล้วก็ทำมันอยู่ในสามปิฎกเลย
ค่ะ เรียกว่าจะต้องเรียนรู้แบบเป็นลำดับขั้นด้วยใช่ไหมคะเพื่อสร้างความเข้าใจตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกนั่นก็คือธรรมะขั้นสูงสุดซึ่งจะต้องมีหลายองค์ประกอบในการปูพื้นฐานให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะไปเรียนรู้ในด้านนั้น
แต่ทำอย่าง ใช่ครับ เออใช่ใช่ครับก็คือเรียนเรียนแบบมีครูบาอาจารย์ขึ้นมาแล้วใช้คัมภีร์หลักนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ใช้ใช้คัมภีร์ตัวนั้นๆที่ท่านแต่งนะครับ
ค่ะ
มันมันจะเห็นว่าคำอธิบายมันมีขอบเขตอยู่แค่ไหน
ค่ะ
นะฮะวัตถุประสงค์ขึ้นไปไหนนะฮะ
ค่ะ
อย่าอย่าเรียนแค่ติดอยู่ในชั้นนั้นนะครับต้องขึ้นสู่ปิฎกให้ได้
อืมค่ะ
ทีนี้พอพอเราเข้าสู่ปิฎกเราจะเห็นว่าอภิธรรมมัตตสังคหะหรืออภิธรรมฎีกาที่เราเรียนเฟื่องฟูในยุคหลังเนี่ยมันก็คือการ คือองค์ความรู้ที่จะรับใช้เราเข้าสู่สุตตันตปิฎกและวินัยปิฎก
อืม
นะฮะเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงส่วนเครื่องมืออีกตัวคือบาลี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราจึงจะเห็นว่าพระเถรานุเถระที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยท่านต้องรู้ทั้งสามองค์ประกอบอ่ะอย่างน้อยก็สององค์ประกอบ
อืม
ก็คือรู้บาลีรู้อภิธรรม
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะไปขยายสุตตันตปิฎกแล้วก็วินัยปิฎก
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าถ้าเรา อย่างอะไรอ่ะยกตัวอย่างเช่นเรื่องเรื่องเรื่องยานเนี่ยนะฮะยานยานะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่แปลว่ายานพาหนะเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ามันก็อยู่ในมันเป็นส่วนที่เราต้องอาศัยสุตตันตปิฎกเข้ามาช่วยเพื่อจะทำให้ญาณในครั้งพุทธกาลเนี่ยมันชัดขึ้น
อืม
นะฮะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามภิกษุโดยสารยาน
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าภิกษุใดไม่อาพาธเนี่ยไม่อนุญาตให้ใช้ยาน
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วยายานที่ให้ใช้ก็บอกอะไรคนหามยานคือแม่แคร่อย่างเงี้ยฮะมันไม่ใช่เอ่อหรือหรือยานโคเทียมเกวียน
<chuckles> ค่ะ อา
เงี้ยฮะ
ค่ะ
มันเอายังไงกันแน่เนี่ยพระวินัยก็ห้ามไว้นะฮะ
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้บอกว่าเอ่อก็ห้ามเฉพาะว่าอนุญาตเฉพาะภิกษุอาพาธ
ค่ะ
ทีนี้คำว่ายานเนี่ยในพระวินัยเนี่ยมันหมายถึงอะไรท่านก็ไม่ได้อธิบายใช่ปะ
ค่ะ
แต่เราก็จะเจอในพระวินัยที่พูดถึงเรื่องที่มันน่าจะเป็นยานก็คือร่มกับรองเท้า
หือ
ในเมื่อห้ามโดยในเมื่อห้ามโดยสารยานใช่ไหมห้ามห้าม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็
โดยสารยานยกเว้นภิกษุผู้ผู้อาพาธ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นภิกษุที่ปกติใช้ยานยานในที่คืออะไรเราก็จะเห็นว่ามันมันทรงอนุญาตรองเท้าทรงอนุญาตร่ม
ก็ อืม ค่ะ อา
เอ่ อมันมันไม่ใช่ยวดยานรถอย่างปัจจุบันอย่างที่พระบางรูปอธิบายเพื่อจะมีรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
เออ
อา
เราเราก็ต้องไปดูในพระสูตรว่าไปดูว่าเอ๊ะมีครั้งไหนบ้างที่พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพระผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยโดยสารยาน
อืม
เราจะไม่พบเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่เดินเท้าหมด
อืม อืม
ส่วนส่วนเรือเนี่ยไม่ไม่จัดเป็นยานในที่นี้
ค่ะ
ในพระวินัยอนุญาตให้ให้ใช้เรือข้ามฟากได้ให้โดยสารเรือได้
อ๋อ
นะเรือเรือในจุดที่ทางบกมันไปไม่ถึงมันไปได้ทางเรือเพราะฉะนั้นเรือไม่จัดเป็นยาน
นี่เรียกว่าก็ต้องมีการตีความเพื่อให้เกิดความเข้าใจในแง่ต่างๆหลากหลายมุมเลยทีเดียว และการเรียนรู้พระไตรปิฎกอย่างนี้นะคะ ได้ทราบว่าทางหอศิลป์พุทธะสถาบันบริธรรมเนี่ยก็ได้มีจัดการให้เกิดการเรียนรู้พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ เอ่อ รายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างไร แล้วก็ท่านอาจารย์จะสอนอย่างไร มี เอ่อเปิดเป็นหลักสูตรยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อขอบพระคุณครับหมายนึกเอ่อก็คิดอยู่เหมือนกันว่าน่าจะพูดก็คือว่าที่ที่
<chuckles>
Thamma Sapa บรมราชชนนีหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยก็ผมก็เปิดหลักสูตรเป็นเป็นระยะเป็นรุ่นๆนะครับก็คือเรียนเฉพาะวันอาทิตย์เก้าโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ ค่ะ อืม
โมงเย็นนะครับ
เก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ
เอ่อ ใช่ครับก็คือว่าเห็นความจำเป็นว่าอภิธรรมความรู้อภิธรรมเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยอธิบายพระธรรมเทศนาในในพระสูตรเพราะฉะนั้นก็เลยจัดการศึกษาแบบเรียนอภิธรรมมัทธสังคหะหรือปรมัตถธรรมสี่เนี่ยโดยรวบรัด
อื ม
ให้สั้นให้น้อยที่สุดเพื่อแล้วก็ใช้ตัวอย่างเข้าเข้าสู่พระสูตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่อรรถกถาอภิธรรมแล้วเข้าสู่ตัวอภิธรรมปิฎกเองคือเรียนรวบรัดแล้วลองใช้เลยอะครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
ส่วนตัวสมถะวิปัสสนาก็ก็เรียนควบไปนะครับ
ก็ ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งใครอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรก็ไปสามารถติดต่อได้กับทางหอศิลป์พุทธะหรือกับทางอาจารย์ได้เลยโดยตรงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วการเรียน เอ่อ จัดเป็นหลักสูตรนี้บอกว่าทุกๆวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามเนี่ย เอ่อจะต้องมีความต่อเนื่องหรือเรียนยาวนานแค่ไหนถึงจะ
ครับ ครับ
สามารถเข้าใจ พอที่จะ
อ่าครับ
เริ่มเข้าใจ เป็นการปูพื้นเรื่องของพระไตรปิฎกได้บ้างคะ
เท่า ครับ เท่าเท่าที่สอนมาสี่รุ่นนะครับ
ค่ะ
เปิดมาสี่รุ่นเนี่ยก็ ก็ทีแรกผมตั้งไว้สามเดือนปรากฏว่าสามเดือนแล้วก็จบไปตามนั้นสามรุ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้รู้ไม่เยอะ
อืม
เวลาสามสามเดือนถ้าเราเอาเฉพาะวันอาทิตย์มาจับก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
สิบสิบสองวันเอง
อ๋อ ค่ะใช
ครับพอ่รุ่นที่สี่ ผู้เรียนก็เลยลงมติเรียกร้องขยายเป็นหกเดือนพอหกเดือนแล้วก็ไม่ยอมอีกก็บอกว่าสิ่งที่ควรจะรู้มันยังมีอีกก็ต่อไปถึงปีครึ่งเลยครับทีนี้
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ก็อยู่ที่มติของผู้เรียนนะครับ
ค่ะ อืม ก็ดูว่า
แล้วก็แล้วก็ปิดไปได้ครับ
ค่ะ ก็เออ
ครับ
แล้วประโยชน์ที่รับจากการเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยล่ะคะ
ครับ ประโยชน์ที่สำหรับตัวผู้เรียนเองก็คือเกิดองค์ความรู้และสามารถอ่านพระไตรปิฎกราชกถาได้ด้วยความระมัดระวัง
อืม
มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็แยกข้อมูลถูกว่าข้อมูลไหนมาในปิฎกข้อมูลไหนมาในอรรถกถา แล้วก็การใช้แบบซื่อตรง
อ๋อ
การการเรียนรู้แบบซื่อตรงเป็นยังไงนะครับเพราะว่า เอ่อการ ปัจจุบันการเผยแพร่พระไตรปิฎกเนี่ยใช้ข้อมูลในพระไตรปิฎกมาเผยแพร่เนี่ยมันเยอะมาก
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือเกิดจากความมันมีความไม่ซื่อตรงอยู่หลายหลายคณะหลายหลายพวกนะฮะ
ครับ
อืม
กำลังว่าจะถามอาจารย์อยู่เลยว่ามี
คือคือ
<chuckles>
การตีพิมพ์มาหลายๆที่เลยครับอันนี้มีความแตกต่างหรือว่าผิดเพี้ยนบ้างไหมครับ
อา แล้วเราจะเชื่อใจอันไหนได้
อ่าฮะ
อะไร
ครับ
เรื่องเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ลักษณะนี้
เรื่องพระไตรปิฎกครับผมการตีพิมพ์ออกมาจัดพิมพ์ครับ
ที่ว่าเขามีจัดพิมพ์มาแบบ หลาย หลายรุ่นหลายแบบหลาย
หลาย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ตามหลักการนะครับก็คือเราศึกษาพระไตรปิฎกในประเทศไทยเราจะเห็นว่าเราก็ต้องย้อนไปดูว่าเกิดการแปลขึ้นมาต่อเนื่องมากี่กี่ฉบับแล้วนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
นับจากฉบับสยามรัฐสมัยรัชกาลที่เสร็จทำบาลีอักษรไทยจบครบสมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จริงๆก่อนหน้านั้นถ้ายังไม่ใช้ภาษาไทยใช้ภาษาขอมเนี่ยตั้งแต่สุโขทัยเรื่อยมาเนี่ยฮะ
อืม
เราเราก็เรียนพระไตรปิฎกผ่านอักษรขอม
ค่ะ
หมายความว่าต้องไปทำความเข้าใจอักษรขอมก่อนแล้วมาอ่านพระไตรปิฎกอักษรขอมรู้เรื่องแล้วจากนั้นก็เกิดแปลเป็นไทยให้คนไทยฟังรู้เรื่องอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้สมัยรัตนโกสินทร์ก็ก็ยังเป็นอักษรขอมอยู่พระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็รวบพระไตรปิฎกตามหัวเมืองต่างๆอักษรล้านนาบ้างอักษรอีสานบ้างรามัญบ้างพม่าบ้างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็รวบมาแล้วมาสังคายนาให้เป็นอักษรขอมในสมัยรัชกาลที่หนึ่งหมายถึงพระไตรปิฎกทั้งหมดเป็นอักษรขอมหมด
อืม
ดังนั้นพระพระเถระภิกษุทั้งหลายเรียนก็เรียนอักษรขอมก่อนแล้วอ่านอ่านคัมภีร์ใบลานรู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้นก็บางคณะก็พยายามปริวัติจากอักษรขอมมาเป็นอักษรไทย แล้วก็ทำเรื่อยมาตามลำดับจนมามาเป็นเป็นรูปเป็นร่างเต็มเต็มที่ยังไม่เต็มที่ก็คือสมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อ ค่ะ
ก็คือใช้อักษรไทยแล้วคนไทยอ่านภาษาบาลีรู้เรื่องแล้วทีนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็มาครบถ้วนสามสี่สิบห้าเล่มสมัยรเจ็ดเราจะเห็นว่ามีการจากนั้นก็มีนโยบายแปลทั้งหมด
ค่ะ
มามาเป็นระยะระยะมาเป็นหลายฉบับนะฮะคือแปลพระไตรปิฎกทั้งหมดให้คนไทยอ่านรู้เรื่องรู้ความได้จากนั้นก็มีการชำระมาตามลำดับเพราะว่าพอใช้ไปเนี่ยมันก็จะเห็นข้อบกพร่อง
ค่ะ อ๋อ
แปลผิดพิมพ์ผิดอย่างเงี้ยนะฮะก็เกิดการตรวจชำระแล้วก็พิมพ์ซ้ำก็งบประมาณผู้บริจาคบ้างรัฐบาลบ้างพระมหากษัตริย์บ้างอุปถัมภ์มา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็เลยมีหลายสำนวน
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่หลายสำนวนหลายฉบับเรื่อยมาตีพิมพ์
ครับ
ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งมายุคอย่างสองห้าสองห้ามหามกุฏแปลใช่ไหมฮะเก้าสิบเอ็ดเล่มพิมพ์อรรถกถามาด้วยแล้วก็ท่านก็มาชำระใหม่สองห้าสี่หก
ค่ะ
เราก็เสียเงินซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม <chuckles>
อย่างฉบับมหาจุฬาก็เพิ่งแปลเป็นไทยเสร็จสมบูรณ์ก็สองห้าสามเก้าเฉลิมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินี
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าแปลหลังๆจะมีทำไมต้องแปลทำไมต้องชำระเพราะเห็นการแปลฉบับก่อนๆมันบกพร่อง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่แปลหลังๆจึงมีความก็จึงมีความสมบูรณ์กว่า
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่เดี๋ยวใช้เป็นระยะเราก็จะเห็นนะครับว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูก
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าเราได้มีโอกาสศึกษาแล้วเราก็จะได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ว
นั่นเพราะนั้นถ้าถ้าเราจะเรียนศึกษาอย่างระมัดระวังก็คือใช้ใช้สองฉบับเป็นอย่างน้อยฮะเทียบเคียงกันนะครับ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ แล้วในท้ายนี้นะคะ ท่านอาจารย์อยากจะฝากอะไรไว้กับคุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจในการที่จะศึกษาธรรมะ แล้วก็โดยเฉพาะอยากจะเรียนรู้เรื่องราวจากพระไตรปิฎกในครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเชิญค่ะ
อ๋อครับขอบพระคุณครับก็จริงๆเราเราที่เป็นเราฝากไว้ก็คือว่าเราจะเห็นว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ยเรามีการศึกษาที่กว้างขวางทีเดียวแต่ว่ามันไม่มีแต่คุณภาพมันน้อยนะฮะ
อืม
อย่างเช่นในสายพระมหาปริญญาทั้งหลายที่ยังอยู่หรือสึกแล้วก็หลายแสนนะฮะแล้วก็ธรรมศึกษาวันอาทิตย์ธรรมศึกษาวันอาทิตย์เนี่ยนักเรียนเรียนทั่วประเทศสอบแต่ละปีเนี่ยออกพรรษาเนี่ยก็หลายแสนห้าสี่ห้าแสนคน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเรามีสำนักงานพุทธเรามีพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะแต่ปรากฏว่าการเรียนรู้พระธรรมคำสอนเราเสื่อมลง การเข้าถึงพระธรรมวินัยเนี่ยต่ำลงเพราะว่าเราไม่เน้นคุณภาพเราเน้นยอดคน
ครับ
อืม
จำนวนคนเรียนเป็นหลักเราทำสถิตินะฮะ
ไปเน้นปริมาณซะ
ใช่ครับแต่การเรียนที่เป็นแบบแผนอย่างถูกต้องเนี่ยมันไม่เกิดเราจึงจะได้ยินบ่อยๆนะฮะตีความตีความ
ค่ะ อ๋อ
คือการตีความมันจะเกิดมันต้องเกิดทีหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องเกิดทีหลังก็คือว่าหลังจากเราขยันหมั่นเพียรเรียนไปตามลำดับแล้วพระไตรปิฎกบาลีว่ายังไงเขาแปลว่ายังไงฉบับนี้แปลว่ายังไงอรรถกถาอธิบายว่ายังไงฎีกาอธิบายว่ายังไง
อืม ค่ะ
เอ๊ะมันสุดทางแล้วนะเราไม่พบคำแปลแล้วนะ
ค่ะ
เราไม่พบคำอธิบายเอ๊ะจะอธิบายยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นการตีความมันต้องมาทีหลัง
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันการตีความมันมาก่อนเลยอ่านบรรทัดหนึ่งตีปุ๊บเลยอ่านบรรทัดตีปุ๊บเลยก็ก็ก็เจ๊งอะดิฮะอย่างนี้
<chuckles> ค่ะ เพราะว่ายังไม่เข้าใจในภาพรวมได้อย่างถ่องแท้ใช่ไหมคะ พอไปตีความทีละส่วนมันก็เลยอาจจะผิดเพี้ยนความหมายไปได้
ใช่ฮะคือไม่เรียนเป็นแบบแผนนะฮะจะตีความลูกเดียวเงี้ยก็คุณไม่ยอมเหนื่อยเรียนเลยอ่ะ
ค่ะ อืม <chuckles> <chuckles> ค่ะ งั้นทีนี้ถ้าสนใจจะไปเรียนกับทาง
ครับ
เอ่อ ทางอาจารย์ที่สอนอยู่ในเรื่องของศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎกของธรรมสถาบันบรรลือธรรมเนี่ยค่ะจะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ไหนอย่างไรและ
ครับ ครับ อ๋อเราจะเปิดจะเปิดรุ่นที่ห้าปลายเดือนมิถุนายนนะครับวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เอ่อสอบถามไปที่ไหนเนี่ยผมก็จำเบอร์โทร
ที่อ๋อ หมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ออฟฟิศ <laughs> เอ่อถึงเวลานั้นฝากเอาเอาเป็นว่าบอกบอกเบอร์ที่ได้ใช่ไหม
<laughs> ก็ อ่า ค่ะ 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 ก็มีเบอร์โทรศัพท์ก็
ถ้าสอบถามนะ
ศูนย์ สองสี่
ศูนย์
สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ นะคะ ก็เป็นของ เอ่อ หอศิลป์พุทธสถาบันบรรลือธรรมเนี่ยนะคะ
ตอนนะ
ก็ฟังอีกครั้งนะคะ ผู้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนี่ก็ แล้วก็เรียนกับท่านอาจารย์ปัญญาใช้บางยาง ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎกธรรมสถาบันบรรลือธรรมเนี่ยนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดไปได้กับทางหอศิลป์พุทธะค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎกครับ Thamma Sapa บันบรรลือธรรมครับอาจารย์ปัญญาใช้บางยางครับขอบคุณครับสวัสดี
สถาบัน
ครับขอบพระคุณทั้งสอง
ครับ
ค่ะ
ท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ